สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กะสิพามา เบิ่งผลงานของนะครับ ปุ๋ยเกรดยี่สิบห้าห้าห้านะครับผสมน้ำยาเร่งรากนะครับผมเนี่ยคือผลงานนะครับ ที่ฉีดปุ๋ยเกรดยี่สิบห้าห้าแล้วก็ผสมน้ำยาเร่งรากครับพี่น้องนะครับ ฉีดนี่นะครับเขาฉีดทุกสิบวันนะครับจะเฮ็ดให้มันมีการเจริญเติบโตดีนะครับผมยอดพุ่งและก็ เฮ็ดให้มันเขียวงามนะครับผมใส่อยู่แค่สองตัวนี่นะครับผมถ้าพี่น้องอ่าบ่ได้ใส่อ่าบ่ได้ไปซื้อฮอร์โมนหรือบ่ได้ไปซื้อหยังมาฉีดนะครับผมกะ ใส่แค่ปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้าผสมน้ำยาเร่งรากนะครับผมถ้าจะให้ดีนะครับฉีดทุกสิบวันนะครับผมฉีดทุกสิบมื้อนะครับ จะเห็นผลดีนะครับต้นมันเขาจะใหญ่ไวนะครับโตไวงามเร็วนะครับผมเอาสูตรนี้ไปใส่นะครับผม บวกน้ำยาเร่งรากน้ำนะครับผสมน้ำยาเร่งรากจะเฮ็ดให้รากแข็งแรงนะครับต้านทานโรคนะครับพี่น้องเด้อนะครับก็มีประโยชน์นะครับผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปรากจะยาวนะครับหัวมันจะยาวนะครับ รากจริงนะครับหรือว่ารากจะเป็นหัวนะเขาเอิ้นรากจริงนะครับ จะเฮ็ดให้มันเฮานี่ออกหัวได้เร็วนะครับผม แล้วก็รากแข็งแรงนะครับหากินได้ไกลเฮ็ดให้หัวมัน ยาวนะครับเทคนิค ที่ผมใส่อยู่เป็นประจำนะครับผมน้ำยาหลักกาปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้านะครับผม ถุงหนึ่งนะครับถุงละครึ่งกิโลนะครับน้ำยาปุ๋ยเกตนะครับยี่ห้าห้าห้านี่ถุงละสามสิบถึงสามสิบห้าบาทนะครับต้นทุนต่ำนะครับ แล้วเราสามารถฉีดได้หลายไร่นะครับผม ประมาณเกือบเกือบสองถังนะครับฉีด หนึ่งไร่นะครับผม ผมก็ฉีดอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเฮายางสายางเร็วเนาะให้มันทั่วถึงนะครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องการบำรุงมันนะครับ ใส่ปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้านะครับฉีดบำรุงนะครับฉีดบำรุงได้นะครับอ่า ส่วนใหญ่นะครับผมจะแนะนำให้ฉีดอยู่ทุกสิบมือนะ เพราะว่าบางครั้งนะครับพี่น้องนี่หยอดปุ๋ยนะครับหลังจากปลูกไปแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งแล้วนะครับผม แล้วก็ซะส่วนใหญ่จะใส่ปุ๋ยมันเนี่ย เต็มที่บ่เกินสองครั้งนะครับ สังเกตเบิ่งแต่ละคนนะครับบางคนเนี่ยใส่ ปุ๋ยรองพื้นแล้วแล้วก็รอแต่มาใส่ปุ๋ยระเบิดหัวอายุสี่เดือนเนี่ยครับผมสอบถามเบิ่งผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดนะครับแต่ว่าไร่หนึ่งก็ตกอยู่ประมาณสี่ถึงห้าตัน มันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องบำรุงหลายบำรุงหน่อยเนาะ ถ้าบำรุงนะครับบำรุงดีๆนะครับเกินห้าตันแน่นอนนะครับผม แต่ว่าในช่วงที่เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหรือบ่ได้หยอดปุ๋ยเฮาฉีดเป็นปุ๋ยเกรดได้นะครับเฮาเสริมตัวนี้เข้าไปนะครับเฮ็ดให้มันงามนะครับงามเร็วโตไวนะครับผม ต้านทานโรคพร้อมเด้นะครับถ้าเฮาผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปนะครับผม ป้องกันพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยหยังนะครับที่จะมาลงในต้นมันทอนอ่าในต้นมันของเฮานี่นะครับผม มีประโยชน์นะครับผมและกา ตัวยิบหาหาหานี่คือว่าง่ายๆว่าปุ๋ยเกตนี่นะครับสิบำรุงต้นบำรุงใบนะครับแต่ว่าก็มีการบำรุงหัวไปน้ำแน่เล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็น มีตัวถ่ายแขนมาอยู่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับยี่ห้าห้าห้าเนาะนะครับตามอัตราส่วนนะครับแต่ว่าเขาใส่ตัวนี้นะครับบำรุงมันนะครับฉีดดีครับพี่น้องแต่ว่าถ้าสมมติว่าอายุเข่าสองเดือนแล้วนะครับย่างสองเดือนแล้วเขาก็ซื้อปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์หรือศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์มาผสมใส่กับปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าเขาก็สามารถบำรุงเฮ็ดให้หัวมันเฮาเนี่ยนะครับลงหัวได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็บำรุงหัวไปในโตนะครับเพิ่มเข้ามาอีกอ่า บอกง่ายๆนะครับบอกง่ายๆว่าซื้อมาเสริมใส่กันกับปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้านะครับเป็นการลดต้นทุน ถ้าเป็นศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ถุงหนึ่งถุงกิโลหนึ่งน่าจะตกประมาณร้อย อ่าไม่ไม่น่าจะเกินร้อยหกสิบบาทนะครับผมแต่ว่าปุ๋ยโพแทสเซียมหรือว่าปุ๋ยเกตศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่จะแพงกว่านะครับผมอ่าหรือใส่ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ก็ได้ นะครับผมใส่ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ก็ได้นะครับแต่ว่าอัตราส่วนสองต่อหนึ่งนะครับถ้าเป็น ในช่วงระยะสองเดือนขึ้นไปนะครับถ้าเขาจะบำรุงหัวเฮ็ดให้ อ่า มันลงหัวเร็วนะครับเขาก็ใส่ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หรือศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับผสมเข้าไปน้ำนะครับเป็นสองต่อหนึ่งปุ๋ยเกตยี่ห้าห้านะครับสองช้อนแกงนะครับแล้วก็ ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์หรือศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งช้อนแกงนะครับเขาฉีดบำรุงต้นบำรุงหัวไปพร้อมกันไปเลยนะครับผมเพราะว่าย่างอายุสองเดือนนี่ มันเฮานี่ออกหัวแล้วเริ่มเริ่มเป็นหัวแล้วเขาก็บำรุงไปทั้งต้นทั้งใบนะครับเห็นให้ผลผลิตทั้งเพิ่มมากขึ้นนะครับผมเนี่ยครับคือหลักการนะครับ อย่าไปล่อว่าหอดสี่เดือนก่อนจะไประเบิดหัวนะครับ อย่าใส่สูตรแบบเก่าๆนะครับเปลี่ยนเทคนิคมาใส่คือผมเบาล่องเบิงนะครับปรับเปลี่ยนใส่ล่องเบิงนะครับผม มันจะเห็นให้ผลผลิตเท่าสูงขึ้นนะครับก็คือตัวนี้นะครับใส่อยู่เป็นประจำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเกินแน่นอนนะครับเกินไรละหาตันแน่นอนครับพี่น้อง ขยันฉีดดูฉีดดูบำรุงนะครับมันก็งามเร็วนะครับมันก็ลงหัวดีนะครับผมหัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงนะครับมันก็เฮ็ดให้เฮาเนี่ย ได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับพี่น้องได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นก็คือเฮาได้บำรุงหัวไปพร้อมๆกันนะครับผมโมเมนมาหอดสี่เดือนจะไปหาปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาใส่นะครับผมใส่ไปเลยนะครับผมแต่ว่าในอัตราส่วนที่เหมาะสมในช่วงสองเดือนขึ้นไปเฮาก็ใส่หน่อยลงมาจักน้อยนะครับบ่แม่นว่าจะเอาศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาใส่เลยนะครับโมแมนเฮาต้องมาผสมนะครับมาขยายมาผสมถ้าเป็นปุ๋ยนะครับถ้าเป็นการหยอดปุ๋ย ในอายุสองเดือนนะครับก็ซื้อปุ๋ยยูเรียนะครับอ่า สองต่อหนึ่งคือกันนะครับปุ๋ยยูเรียก็ อ่าสองกิโลต่อปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งกิโลจังซี่นะครับผมก็สามารถคลุกเข้าแล้วก็สามารถนำมาหยอดได้นะครับบำรุงต้นบำรุงใบไปพร้อมๆกันบำรุงหัวนะครับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงหัวนะครับไปพร้อมๆกันเฮ็ดให้ผลผลิตเท่าสูงนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องได้เข้ามาเบิ่งในคลิปแล้วนะครับนำไปเฮ็ดตามปฏิบัติตามได้ผลดีแน่นอนครับพี่น้องผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วนะครับบ่แม่นว่าเฮาไปใส่แล้วมันมันสิล่างมันสิบ่งามเด้พี่น้องมันงามอยู่แล้วครับ อ่าเพราะว่าเฮาก็อ่ามีไนโตรเจนนะครับผสมเข้าไปไนโตรเจนก็คือเร่งต้นเร่งใบนะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์คือโพแทสเซียมเนี่ยมันเป็นอ่าปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับผมเพราะว่ามันเฮานี่สองเดือนสองเดือนสามเดือนเริ่มออกหัวแล้วหัวใหญ่แล้วเฮาต้องบำรุงไปพร้อมกันอย่าไปบำรุงแต่อ่าอย่าไปบำรุงสี่เดือนเด้นะครับบ่ว่าอายุครบสี่เดือนจังไปบำรุงนะครับผมเนี่ยหลักการที่เฮาคิดเนี่ยคือมันผิดนะครับมันผิดมอนว่าอายุครบสี่เดือนจะไปใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์โอ้ยมันเป็นไปบ่ได้ดอกนะครับบ่แม่นนะครับผมเฮาสังเกตเบิ่งว่าหัวมันเฮาเริ่มออกแล้วเริ่มมีหัวแล้วเฮาสามารถบำรุงหัวไปพร้อมๆกันได้แต่นะครับเฮาก็ต้องบำรุงต้นไปพร้อมนะครับมอนว่าเฮาสิมาใส่อ่าบางครั้งเนี่ยเฮาก็ใส่แต่บำรุงแต่ต้นไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วเฮาบำรุงแต่ต้นหัวบ่ได้บำรุงนั่นแหละถึงเวลาอายุสี่เดือนผุนจังมาบำรุงมันบ่แม่นนะครับผมหลักการนี่ผิดนะครับ แต่ว่านี่คือผมเฮ็ดตัวนี้คือบอกง่ายๆบำรุงไปพร้อมๆกันแต่ว่าในอัตราส่วนที่เหมาะสมในช่วงระยะแรกๆเฮาก็ใส่เร่งต้นเร่งใบหลายกว่านะครับผมแต่นะครับ เฮาก็ยังมีโพแทสเซียมหรือว่าบำรุงหัวไปพร้อมนํนะครับ บอกง่ายๆว่าเฮากับผสมไปพร้อมๆกันบำรุงไปพร้อมๆกันนั่นแหละพี่น้องนะครับผลผลิตเฮาจึงจะได้สูงนะครับ อ่า ให้มัน มีธาตุอาหารโพแทสเซียมเนี่ยให้มันเฮานี่สร้างแป้งนะครับสร้างแป้งสร้างหัวไปพร้อมๆกันให้เพิ่นได้รับธาตุอาหารไปพร้อมๆกันนะครับผม อ่าเพราะว่าถ้าเพิ่นได้รับธาตุอาหารโพแทสเซียมเข้าไปนำนี่ปุ๊บเนี่ยเพิ่นสิไปสร้างแป้งสร้างหัวเฮ็ดให้หัวมันขยายใหญ่ซัวฮอดสี่เดือนครับพี่น้องใหญ่แน่นอนครับ เนี่ยแหละครับหลักการที่ผมเฮ็ด ผมมาแนะนำคือผมบอกกักผมจะเว้าให้ฟังเบิดเปียกนะครับว่าอันใดมันดีอันใดที่มันได้ผลนะครับผมก็สิมาแนะนำพี่น้องนะครับที่เขามาติดตามผมเนี่ยนะครับผมก็สิแนะนำเบิดทุกแนวนะครับสิ่งที่มันดีๆนะครับนำไปปฏิบัติตาม อ่ะก็สิได้ผลผลิตสูงขึ้นนะครับผมครับคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอโจยเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ